เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเปิดตัวเป็นผู้ประกาศข่าวคนใหม่ รายการทุบโต๊ะข่าวค่ะ ล่าสุดหลังจากที่หลายคนสงสัยทางด้านของคุณพุทธอภิวรรณย้ายไปอยู่อีกหนึ่งช่อง เมื่อทางด้านของเฮียฮอ RS เปิดตัวคุณพุทธอภิวรรณเป็นทางการในตำแหน่งผอ.ข่าวค่ะ ทางด้านของช่อง 8 ก็เตรียมประเดิมหน้าจอกันครั้งแรกในต้นเดือนเมษายนนี้ หลังจากที่ต้องบอกว่าทางด้านคุณพุทธอภิวรรณลาออก ช่องเดิมเองก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ เปิดศึกคู่ โดยดึงเหล่าบรรดาคนดังมาร่วมนั่งอ่านข่าว ซึ่งเปิดตัวไปหลายคนเองนั้นก็ตกใจไม่น้อยค่ะ เพราะว่างานนี้มีหนุ่มวิลลี่แม็กอินทอชสาวเชียร์ที่คำพร แล้วก็เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น มาร่วมเป็นผู้ประกาศข่าว ล่าสุดทำเอาฮือฮาไม่น้อยเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นที่นั่งมาอ่านข่าวสดๆ ที่เรียกได้ว่าเป็นความใฝ่ฝันของเจ้าตัวเลย ทางด้านเจนนี่เองโพสต์ข้อความว่าผู้ประกาศข่าวน้องใหม่มาแล้ว ชีวิตฉันมาไกลมาก ตอนเด็กๆแม่เคยบอกว่าเจนเป็นเด็กพูดมาก โตขึ้นต้องไปทำงานเกี่ยวกับการพูดแน่ๆ วันนี้เกิดขึ้นแล้วนะ ขอบคุณผู้ใหญ่ที่เห็นความสามารถของเจนนี่ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกเปิดเผยนั่นเองแหละค่ะ